เธอก็ตามน้ำนะฉันน้ำเน เธอก็ว่าเออพี่เฟิร์นสวยจังอะไรอย่างสิก็ว่าไปก็เว่าแอบแอบไปก็เว่าตัวฉันเนเพราะให้ฉันได้แบบว่า เป็น feel แบบดีอกดีใจให้หน่อยว่าอุ๊ย แฟนเขาบอกว่าเราสวยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้นครพนมค่ะ หน้าสดยังสวยแต่งหน้าจะสวยขนาดไหนอ่ะไม่ใช่แหละคุณพี่คุณพี่อย่ากัดหนูนะ สวยค่ะน้องเฟิร์นพี่ชมแทนน่ะเห็นไหมขอบคุณค่ะพี่ฟ้า เกือบสำลักกุ้ง แม่แม่ค่ะ ช่วยส่งของขวัญช่องนี้ด้วยนะคะ หน้าจอนี้ด้วยนะคะ
ไม่ทันเดี๋ยวไปเก็บอะไรเลยแม่ซื้อมาปลูก
เรื่องครับ
กินตาเสียบทะลูก
แต่ว่าทั้ง
เพิ่นกินดีอิ่มดีละแม่เอ้ยช่วงวัยกำลังเพิ่นกินเพิ่นอ้วนเนาะจังน้อยก็สิคือโอ่งมังกรนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ
พี่แม็กพี่เฟิร์นพูดนะพี่แม็กนะ
เวลาเก็บไว้ต้องไปพับอยู่ยัดยัดยัดจะลงลังก่อนยัด
แม่เนี่ยเอาสูตรมาเด้อเขาจะเอาสูตรไปเสียงเลยค่ะ เอามาให้เงียบรอบได้ฉันจะเอาไปเสียงเลย
ไปเคลียร์ทีหลัง
จะไปตามหาเอาเลยป่ะเนี่ย เฟิร์นกินแล้วค่ะแม่ ว้าว ป๊าดเบิ่งดูเพิ่นได้ให้ได้ขาดเบิ่งเฮาคือบ่ได้ได้สองเหรียญหนึ่งแหม เอาอ้ายเจ้าก็บอกให้เพิ่นโยนอันของขวัญมาทางพี่น้ำแน่อ้าย พอได้เติมเต็มแน่พี่จ๋า
ยิ้มแล้วอ่ะ
อันไง อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่อ้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่อ้อยน่ารักมาก เห็นไหมล่ะ
ก็เว่าเป็นพลังกล้องประจำซื้อแม่ก็เจ้าบ่ได้
เอ้ากันนี่เด็กกับแม่เมื่อกี้นี่แม่
ขึ้นซื้อซื้อดอก
อุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยอีกจอหนึ่งได้ไหมคะพี่ๆแม่ๆทุกคนอุ้ยน่ารักน่ารัก
เมื่อนั้นเพิ่นมากระซิบเฮาแม่สองคนอยู่หน้าซื้ออีหยังมาสั่นโอ้ย
โอ้ย กะจังสี่ล่ะ นั่นไง อุ้ยน่ารัก อุ้ย เธอได้ปืนเหรอ พี่ดารา
ปืนอะไร
ปืนสีดน้ำแหม อุ้ยขอบคุณค่ะแม่ อุ้ยลูกโป่งหัวใจแม่อ้อยค่ะ แม่อ้อย ลูกโป่งหัวใจหนูหนึ่ง แม่อ้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่แม็กมาขิงด่วน ไม่ค่ะ พี่แม็กเราเขาอยู่กับแฟน เขาอยู่กับแฟนเด็ก อยู่กับลูกเต้า
ผู้ใดสิคือเพิ่นเนาะอยู่นำแฟนเฒ่า
ไอ้อย่างเกาะ ว่าไม่ก็นะอาย
ผู้ใดสิคือเพิ่นเนาะอยู่นำแฟนเฒ่า
โอ้ย <laughs> ผู้ใดล่ะ ใจหนึ่งบอกให้รักอีหยังหยอง อาจจะเป็นบ้าติจะคือเว้าแบบนี้คุณพี่ อย่ามาหาอันพิมพ์ไปทัวร์ไปทีบเด้อ
อิหยัง
โอ้ยอยากนั่งเทียนให้หยองจังพะนะเอาพี่ปอบเมียโอ้ยโลกเกียด
อันคนนี้อัน
นางเทียนไอ้แมวบอ
มานั่งเทียนแววก็ได้มา
ก็คนนี้อันเทียนเหลี่ยมพรรษาอยู่แหม่อยู่ในห้อง
เออ
เทียนแมวเทียนรถเด้
โอ้ยตายตายตายบ่ได้เดนี่อย่าหาพิมพ์ไปแบบนี้ไปทัวร์ไปทีบเด้อพี่น้อง
พี่เพิ่นสิใจแตก
เราพิมพ์แบบสนุกสนานกันได้นะคะ เราจะไม่พาดพิงแบบเรื่องอื่นนะที่รัก ไม่เอานะ ไม่เอานะ
เพิ่นเอาสิใจแตกเด้
เต้าอย่าหึงเฟิร์นเด้ออ้าวเขาเป็นแฟนกันไหมคุณพี่ เออเขาก็ต้องหึงหวงสิ <laughs> แม่นว่าไอายบอกพ่อบอกแม่แม่ไปว่าใบเฟิร์นกับพี่ดาราเป็นแฟนกัน
บ่บ่บ่สิมันโอนแฟนอีหยัง
โอ้ยมานานอิ่มเท มันหลายละเดพี่ มันเป็นสองจานสามจานบตีหาเบาเด้อพี่น้องค่ะ หิวสิน้องเฟิร์น มาแซวเนาะไม่หนูไม่หิวหนูทานซุปบักมี่แล้ว
ก็เสียเขาหยิบผม
เอ้ามื้อนี้อันแม่ฉัน เธอฟังเด้อยายแม็กเราลงทุนไปอัน ไปซื้อยางไปซื้อซุปบักมี่เลยอยู่หน้าอันหน้าโลตัส
อยากลาย
อยากกินลายบ่ถาฮอดฉัน
บ่ถ่าแล้วเจ้าของซ่า
เออเพิ่นอยากกินอยากซุปบักมี่ลายเพิ่นไปกับบ่ถาเฮาครับ จังหวัดขอนแก่นแล้ว เอาแม่นหยังแม่ เจ้าอ้ายเจ้าพิมพ์สลับกันอีหยังอีกโอ้ตาย โอ้
แล้วเบิ่งช่องไหนได้แมว
เจ้าเบิ้งซองใดนี่ เอาดี
ตามมาเข้าไปก่อน
โอ้ อย่าบังแอลหนู
สงสัยเขาไม่รักพี่คอมแล้วเขาเปลี่ยนใจ
พี่ยองหล่อมาก น้องเฟิร์นก็สวยนะคะคุณพี่ เหมาะสมกันไหมคะกับแฟน เจเจจะมาจัดการนะเจ เรื่องเย็บสุดนี่จะต้องพาดมือคอยก้อนเดี๋ยวเขาเป็นหญิงเดี่ยวมือหนึ่งเดี๋ยวนี้ อาวาดู ว้าวเร็วๆ เสียให้เย็บดีๆเพื่อเสียให้เย็บดี
เดี๋ยวมาลงออกจากเกม
นี่แล้วคนบ่เป็นบ่คือเมียเฟิร์น
แม่ปิดไปไม่ติดเบิดก่อน
อ้าว
กูล่ะ
ๆสิดา
โอ้ย
สีโกม
โอ้ย
นั่นเห็นบอล่าสุดได้อันขยายสูตรบ่นี่ จีนิ่มแล้วว่าเธอได้ขยายสูตรเดี๋ยวนี้
พี่วาสนาได้อมเราไม่ได้เห็นเวลา
โอ้บ่ได้เด้อค่ะ งดนะคะ งดนะคะ คุณพี่
คนอีหยัง
เอากระยายนิ่มแล้วบอกฉันแหมว่า เอาสูตรสีเท้านั่นไปขยายเราไป
ขยายใส่
มาเคลียร์เดี๋ยวนี้เด้อ
มันใส่ได้อยู่
ขยายใส่พนา
ขยายใส่เอาตีไส้ได้บ่
ใส่ได้อยู่
ขยายก็ยัง
เอาเว้าเลย
ไปนอนไปนอนพี่เข็มไป
เอาฉันนอนถ้าบ้านฉันมองฉันนอนฉันดีบ่นี่ฉันนอนข้างล่างเด้นี่ ฉันนอนใต้อันป้าพระบาทแม่ฉันเด้นี่
คือจังที่นอนอันมาไม่รู้ว่าแท้
ว่าสูว่าบาป
นี่แผ่นตรงนี้นะ แต่ว่าอยากวางขึ้น เป็นไอแผ่น
พี่ก็ว่าบาปให้หนูเนาะจ้า
ไล่อะไร
ที่ปิดตาบาร์บี้ แน่นอน สวัสดีค่ะแม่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 ทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้หนูคุยกับแฟนแฟนอยู่นะคะแม่แม่ เพิ่นเป็นห่วงว่าเฮากินอยู่จังใดนั่นนะ
โจเมินขาติด
เออ
เกือบอยู่เคิงชั่วโมงนี่แหละมั้ง ฝานอยากชาเสร็จ
สวัสดีค่ะคนสวยสวัสดีค่ะแม่ แฟนฮะออฟเอาแฟนไปอันเอาจานไปเก็บอยู่ค่ะ คุยกับเฟิร์นก่อนได้นะค่ะแม่แม่ทุกคนนอนค่ะลูก โอ๊ย แม่พีชสวัสดีค่ะ อัน พี่ดาราเราอัน มา กินข้าวอ้างหนูอยุ่นี่แม่ อ่ะมาแล้ว แฟนมาละ
เพื่อนพาไปกินอะไรวันเนี้ย กำลัง
โอ้
เมื่อกี้นะ
จินอนย่ำไหนบัดที่นี่
มาหน่อยผู้ใดนี่
อามา
200 กว่าโล
ไอ้กิจ
มาหน่อยสันได้นี่
ต่อไปนี้ไม่จะเลิกกินข้าวมื้อเย็นแล้วพอแล้ว
โอ้ย นอนนอนพี่โอนค่านอนให้ ว้าย น่ารักมากโอนค่านอนให้ด้วยงงมาก เบื้องครูนี่น่ารักมากขอบคุณค่ะย่านางขอบคุณค่ะ
อยากเข้าหรือเอา
อีอย่างถ้าสิมาเยี่ยมอีอย่างค่ะแฟน กินแล้วแล้วกลับไปนอน มาต้องเรียนโทรศัพท์เมื่อแรกก็เอาบังข้าวหลามมา
อย่ามาแต่ง
วันนี้เล่นนครพนมค่ะอำเภอนาแกนะคะแม่แม่ทางนครพนมไปหาได้เลยนะคะ
นาแกนาหล่อน
ใครที่จะไปเย็นนี้ อย่าลืม อย่าลืมไม่ไปให้กำลังใจพี่เฟิร์นนะครับ
ฮะ อีหยัง โอ้ย ก็เป็นแบบตั้งสิตลอดเลยงงใจ
เปิด
โดย
กิ้งเงินอีหลี
วะ
เอ็ดห้าอะไรอยู่เนี่ย
อยู่ใส่
คนหลังคนหลัง
หึ
ยืนเลยเหรอ
อยู่ใส่
ไม่เห็นนะเธอเอาขวดอะไรไปทิ้งเนี่ย
ขวดอยู่ไหนไม่ได้เอาขวดฉันไปยืนเลย เมื่อคืนนี้
ได้ปะ
<coughs>
อ๋อ หยุดแรงมาก เอาผู้ใดสิลงไปได้
ก็นั่นแหละที่ถามว่าทำยังไง
เอาคุณพี่ก็ห่มผ้าอย่างเงี้ยคุณพี่ก็เอากระ นั้นแล้วก็สุบใส่เลย
โอเค
โดย ตอนอยู่บนเวที อุ๊ย อะไรนี่
แบบไม่ไง
แบบใหม่แบบสับเหรอคะอุ้ยเอาเป็น feel ทะเลดีกว่า ว้าวว้าว
ใช่ พอเลยไม่ยัง
นี่ไง
เสร็จดีเลย
ฉันเป็น feel อะไรเนี่ย
ผู้ก่อนตีไปนะ
แป๊บนึงนะ ส่วนฉันเหรียญอีหยังอีกเนาะ
อุ้ยตกเสร็จแล้ว
อ๋อ
อุ๊ยเธอ feel นี้ได้มากเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลย
จะผมจบหายแล้ว
feel ดาวอังคาร
โทรศัพท์
13แม่สิซื้อขนมไปฝากเนาะนอนซาเวล <laughs> แม่พี่หนูอันขอคุยกับอันน้องก่อน
เอาฟอนดิบ
เฟิร์นเฟิร์นคือแท้ล่ะ รีบนอนนะคะน้องเฟิร์นแป๊บหนึ่งพี่ฟ้าหนูคุยกับแฟนก่อน
เอาลอง โอ้ยไปเถอะ
เอา บอกค่ะเธอกินแล้วเธอก็สิไปนอนเธอสิมาเหตุแบบนี้บ่ได้เธอต้องไปเรียนก่อนนะคะ ก้าวสกลแม่จะเอาไก่ย่าง ไก่บ้านย่างไปเกียร์ไปฝากเด้อเต้า ขอบพระคุณมากค่ะ ไก่บ้านย่างเกียร์ เอา
พี่บีบุตรว่า ไอ้เฟิร์นนอนแม่พะนะ
เอาเป็นอย่างคือบอกให้ฉันนอน ฉันคุยกับแฟนอยู่ บีบุษกร 18 ไปหาเด้อ ได้เลยค่ะ แม่สิมาให้ลูกไปแล่นจั่งใด มันสิจุกขนู บ่จุกแม่ เพิ่นกินหลายซื่อๆ กุ้งตะวะถาดหนึ่งไก่กะว่า
กินหลาย
10 ปิ้ง
กินหลายก็กินผู้เดียวดอก
แววแวว มื้อแลงเฮาซื้อปิ้งไก่มากินเนาะ เฮาก็ไลฟ์สดเนาะ เฮาก็อ้างพี่ดาราเนาะแวว
เอาก็ปิดโทรศัพท์ไว้ตัวนอ สิเข้าไปเบิ่งเฮ็ดหยัง
เอา ฉันก็สิไปกินนำเธอแหม มื้อแลงสิไปกินข้าวนำเด้อ โอเคบ่
ใช่สิ บีบุตรมันเก่าแล้ว ไม่ใช่พี่เฟิร์นพะนะ
ใช่สิ บีบุตรมันเก่าแล้ว เอา กะเธอเก่า เธอบ่ใหม่ดิ ฉันนี่เป็นคนใหม่ ใบเฟิร์นใหม่
ว่ามันเกิดพร้อมทาสพุ้น
โอ้ โนสัว โอ้ย พี่ ต้าวหยองน่ารักมาก ขอบคุณมากค่ะ พี่หยกนะคะ ฟิลแฟนบ่นี่ ฟิลแฟนค่ะ ไม่ใช่ฟิลแฟน แฟนกันจริงๆ เลยค่ะคุณพี่ พี่เฟิร์นไปนอนได้แล้ว โอ้ย อย่าไล่ฉันไปนอนหลาย ฉันเว้ากับแฟนฉันอยู่
คือจังฟิวหลอดไฟนี่ล่ะ
<laughs> แวว เพิ่นคือว่าเฮาคักแท้
ว่าหยัง
แซ่บ พี่เฟิร์นเก่งมาก อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ
ไปเถอะ ไปเถอะ สิไปแล้ว หารับ
เออ สิไปเราแค่นี้เด้ออ้าย คิดฮอดเด้อ บั้งข้าวหลามมื้อแลงเจอกัน จุ๊บจุ๊บ
พอกันไหมครับทุกคน
บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย
เอา